สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดก็มีข่าวจะมาบอกทุกคนนะคะ เมื่อเช้าของวันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสี่ นะคะ โรเซ่ได้เดินทางออกจากนิวยอร์กเพื่อกลับเกาหลีแล้วนะคะ หลังจากที่จบงานกาล่าเม็ทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เธอก็มาด้วยลุคนี้นะคะ ผอมบาง เอวเล็ก หุ่นนางแบบ ออร่าทะลุแมสมากเลยนะคะ โรเซ่เนี่ย กับอีกข่าวที่น่ายินดีของสาวๆวง Blackpink นะคะ คือแบรนด์ ranking Idol Girl Group รายบุคคลประจำเดือนกันยา สองห้าหกสี่ นี่นะคะ ใครจะติดอันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง มาดูกันเลยจ้า โดยอันดับที่ เก้า นะคะ ตกเป็นของโรเซ่ blackpink ค่ะ ได้คะแนนไป สองล้านหนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยสิบแปด คะแนนนะคะ ขึ้นมาอันดับที่ หก ค่ะ ตกเป็นของ Jisoo blackpink นะคะ ได้คะแนนไป สองล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คะแนนนะคะ และขึ้นมาอันดับที่ สอง ตกเป็นของเจนนี่ blackpink ได้คะแนนไป สี่ล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันสี่สิบเอ็ด คะแนนนะคะ และอันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของลิซ่า blackpink ค่ะ ได้คะแนนทั้งหมด ห้าล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด คะแนนนะคะ ถือว่าเป็นชาวต่างชาติคนแรกเลยนะคะ ที่ได้คะแนนแบรนด์ ranking สูงสุดเป็นอันดับที่ หนึ่ง สุดยอดจริงๆเลยลิซ่าของเราเนี่ย ก็ขอแสดงความดีใจกับทั้งสี่สาว Blackpink ด้วยนะคะ ที่ติดท็อป สิบ ของแบรนด์ ranking ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถลงมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารของ Blackpink กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่อง Blackpink Life ได้เลยนะจ๊ะ